อย่างอีปูครับ กินข้าวแลงครับ มันนี่ใส่เบ็ด เออสุดยอด กินข้าวปลาครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะพามาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดใส่เบ็ด อยู่ ลงทงครับวันนี้ลงทง เนี่ยครับครับใส่เดือนครับ รอบแรกใส่ใส่เดือนก่อน ไปพี่น้อง ใส่น้ำกันครับ ปักเบ็ดครับ หากินปลาครับมื้อนี้ หลังเลิกงานครับ มาเด้อ มันหมาน ไปพี่น้องใส่ต่อ เดี๋ยวถามเบิ่งตอนย่ำน้องกันนะครับ มาพี่น้อง ทุกแล้วทุกแล้ว อื้อ ปลาแข็งครับ นี่ ปลาหมอปลาหมอ ถึกแล้วครับพี่น้อง ข้าวแรงครับ กี ไปขออนุญาตปลดปลากันพี่น้อง โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วอีกปลาแข็งอีกแล้ว ตัวที่สองครับยามกลับครับยามกลับ นี่ บรรยากาศท่าท้องนาบ้านเฮาครับ นี่ตัวที่สอง กับเขาแมลงครับ กีปลาแข็ง ขออนุญาตปลดกันครับ พี่น้อง ทำมายามเบ็ดยามคืน ยามครับ ใส่ละเบ็ดเบ็ดลังนี้อยู่ใส่ไหม นี่นะมองใส่ ใส่อยู่นี่นะ อู้ คันเบ็ดคันเบ็ดจมเลยพี่น้อง คันเบ็ดจมเลยครับ คันเบ็ดจมเลย ใส่ละ ใส่ละพี่น้อง ใส่ อู้ อู้ โอ้ยอยู่พี่น้อง อ่า บุยู ฮะ โอ้เสียดายพี่น้อง หลุดครับ เฮ้อ บุยูพี่น้องบุยู เออ เอาไหมเอาไหมพี่น้องเอาไหม อู้ยคันเบ็ด มาพี่น้อง ต่อ ทางนี้ถือปลาคอครับ ปลาคอ ทางนี้ถือปลาคอ จับอีปูกัน นี่อีปูครับ เรือปลา เรือปลา ปลาอยู่ใส่ละ โอ้จะหลุดละ ขอหน่อย นี่ ขออนุญาตปลดกันพี่น้อง <laughs> ปลาคอหน่อยครับ มาพี่น้องย่ำเบ็ดมาแล้ว เอามาอย่างอีปู ปลาครับปลา ปลาดุกปลาแข็งครับ อย่างอีปูครับกินข้าวแรงครับ มันนี่ใส่เบ็ด เออสุดยอด กินข้าวปลาครับ กินข้าวทงไหม ลังยางปลาครับกับอีปูครับ แซ่บๆครับ มันกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง ปูนะ มาพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดมาเนี่ย นี่ ข้าวเหนียวประทันเอาข้าวเจ้ามาละ ปลาย่างครับ ปูนา แจ่วปลาแดกครับแจ่วปลาร้า นี่ มีพริกสดมีมะเขือมี ถั่วฝักยาวครับ กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวอื่นเท่าก้อยกุ้ง <laughs> ของสร้างยังดี
นี่
โอ้ปูมันเลยครับเด้อปูปูเมืองอุบลหลายครับ
ปูครับ
นี่ ขนาดว่า
แซ่บ
มาใส่เบ็ดยังได้กุ้งตัวใด ได้กำปูนี่
แจ่ว
เบิ้งนี่ใช่ฮะ อืมทาน
โอ้ยสุดยอดครับ
โอ้ย
แบบแซ่บ
เออ เนี่ย
จะฝนจะมาเนาะวันนี้เนาะ
คือโดดคักเลย เนี่ย จาง กินข้าวก่อน
กินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง
เพิ่งจะเอาพอกันไหม
นี่ คลิปหน้าครับสิ คลิปหน้าสิก้อยกุ้ง
อืม
แซ่บ
กุ้งเต้นสดๆ
อืม แซ่บๆเลยพี่น้อง นี่ ปลาแข็งใส่เบ็ดครับ ฮ้อนๆ แจ่ว แจ่วปลาร้าครับ อืม
กินข้าวค้างทาง
สุดยอด อืม แซ่บไหมครับกินข้าวทงเนี่ย ใส่เบ็ด อืม เจ๋วเจ๋ว บรรยากาศแบบนี้หายาก อืมปลาดุก นี่ครับปลาแข็ง ย่างเกลือครับเผาเกลือ แซ่บ
เครื่องปูเด้อเครื่องปู
ๆอืมปูนาครับ
ปูบานเฮา
อีปู
หากินยาก
นี่ครับ
มันมีที่เมืองอุบลน่ะหลาย กรอบดีๆนะมันมัน
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง เป็นอย่างนะ เอาเอาทั้งโตเลยล่ะ นี่ แหม นี่ครับ ปูนามันๆเลยครับ อืม บ่ได้ปลาใหญ่นำเขาหรอกพี่น้องเอ้ย ประมาณ อืม
พอจะกินก็เอาแล้ว
มาถ่ายบรรยากาศแบบ
จะใช้ไปได้น้ำท่วมกลับบ้านก็กลับไปได้
บรรยากาศแบบ บานๆให้เบิ่งครับพี่น้อง
อื่น ไปมองไหม
นี่เมียปลาดุก เจียวปลาร้า อือ โดดโดด โอ้แซ่บแซ่บ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ